จะเป็นยังไงถ้าคุณเผลอไปโคลนนิ่งตัวคุณเอง สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้เราคงยังอยู่กับซีรีส์ชุด Living with yourself กับบทสรุปของเรื่องราวว่าจะจบลงยังไง และแน่นอนผมก็ยังคงป่วยอยู่เหมือนเดิม ฟังเสียงนุ่มๆกันไปอีกตอนละกันเพื่อนๆและเรื่องราววุ่นๆนี้จะจบลงยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยหนังย้อนกลับไปประมาณ ห้า ปีก่อน เราก็จะเห็นว่าเคสได้รับการผ่าตัดผนังมดลูก ดูเหมือนว่าการพยายามมีลูกของพวกเขาครั้งนี้ก็จะล้มเหลว หลังจากนั้นไมค์ก็พาเคสกลับบ้าน เราก็จะเห็นว่าเคสนั้นอยากมีลูกกับไมค์ใจจะขาด ไมค์เห็นเมียเศร้าๆก็เลยพาเธอไปขับรถเล่น ขับไปบ้านแถวชานเมืองแห่งหนึ่ง ไมค์ทำเซอร์ไพรส์เคสด้วยการบอกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านใหม่ของเรา ดูเหมือนว่า ห้า ปีก่อนทั้งคู่จะรักกันหวานปานจะกลืนกิน ช่วงเวลานั้นเคสเพิ่งจะเริ่มต้นบริษัทรับตกแต่งภายในของตัวเอง เราก็จะเห็นว่าวันนั้นเคสไปเอาโต๊ะตัวหนึ่งจากบ้านลูกค้ากลับมาบ้าน เธอเอากลับมาสลักชื่อของเธอกับไมค์ไว้ในลิ้นชัก ดูเหมือนว่าโต๊ะตัวนี้จะมีความหมายกับเธอมาก หนังย้อนกลับมาก่อนจะเกิดเหตุการณ์โคลนนิ่งแค่สองวัน ความรักที่เคยหวานของทั้งคู่ตอนนี้ก็กลายเป็นความจืดชืด บริษัทรับตกแต่งบ้านของเคสก็กำลังไปได้สวย และดูเหมือนคราวนี้เธอจะมาเจอกับลูกค้าที่แสนจะเรื่องมาก วันต่อมาเคสตื่นขึ้นมาและพบว่าประจำเดือนของเธอนั้นไม่มา เธอพยายามจะบอกไมค์แต่ดูเหมือนเขาก็จะไม่สนใจ เคสก็เลยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้ก่อน ตลอดทั้งวันนั้นเธอตื่นเต้นและพยายามจะบอกเรื่องนี้กับไมค์แต่โทรไปหาเขาเท่าไหร่ก็ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจ ลูกค้าก็เรื่องมากผัวก็ไม่รักชีวิตก็เลยเศร้า คืนนั้นเธอก็เลยประชดชีวิตเข้าเว็บหาคู่มันซะเลย เช้าวันต่อมาก็มีบรรดาหนุ่มๆทักเธอมากันเต็ม แต่ไอ้ผัวจอมบื้อก็ยังไม่รู้ตัว หลังจากทำงานเสร็จวันนั้นเธอตั้งใจกลับบ้านไปบอกเลิกผัว แต่พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นสามีกำลังทำอาหารเย็นรอเธออยู่ เหตุการณ์ต่อมาก็อย่างที่เรารู้ หนังย้อนกลับมาถึงช่วงเวลาปัจจุบัน ตอนนี้เคสรู้แล้วว่าไมค์มีร่างโคลนนิ่ง วันต่อมาเคสเดินทางไปที่คลินิกทำเด็กหลอดแก้ว เพื่อจะเอาเงินไปจ่ายค่ามัดจำ แต่ปรากฏว่าบัตรของเธอนั้นรูดไม่ผ่าน เธอโทรไปเช็คกับธนาคารจึงได้รู้ว่าเงินทั้งหมดนั้นถูกถอนไป ยิ่งไปกว่านั้นอีลูกค้าคนเดิมก็ยังไม่หยุดเรื่องมาก วันนั้นองค์แม่เคสก็เลยลงเขาให้ จากนั้นเคสก็ตัดสินใจที่จะมาตอบข้อความหนุ่มๆจากเว็บไซต์หาคู่ เธอไล่ดูโปรไฟล์หนุ่มๆก็ดูเหมือนจะมีแต่พวกโรคจิต แต่แล้วตอนนั้นเองเคสก็ได้พบกับข้อความของไมค์สองและเคสก็ได้นัดพบกับร่างโคลนนิ่งของผัวเธอคนนี้ เช้าวันต่อมาไมค์หนึ่งก็ไม่รู้เลยว่าทั้งสองคนแอบไปพบกัน ไมค์หนึ่งพยายามขอโทษเรื่องที่เขาเอาเงินออกไปใช้ แต่เคสก็บอกว่าไม่เป็นไร เคสบอกไมค์หนึ่งว่าเธอตัดสินใจจะขายโต๊ะไม้ตัวนั้น ไมค์ก็บอกว่าแล้วแต่เธอเลยอยากจะขายเขาก็ไม่ห้าม ตอนนั้นเคสก็บอกกับไมค์ว่า เรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงเพราะตอนนี้ดูเหมือนไมค์สองจะเอาเงินใส่กลับบัญชีมา สองหมื่น เหรียญ ก่อนที่เคสจะออกรถไปทำงานหลายวัน เธอก็บอกว่ามันน่าตลกดีที่คุณสองคนมันต่างกันสักขนาดนี้ ห้าวันผ่านไปคลินิกก็โทรมาหาไมค์หนึ่งเพื่อขอให้เขาเข้ามาฝากน้ำเชื้อ ทุกครั้งเขาก็จะปฏิเสธแต่ดูเหมือนครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนใจ ในที่สุดเขาก็ยอมไปที่คลินิกจัดการชอลิ้วเฮียงตัวเองแล้วก็เอาน้ำกะทิใส่กระป๋อง จากนั้นอยู่ดีๆดูเหมือนว่าไมค์สองก็จะหายตัวไป เรื่องงานต่างๆเขาก็เทไม่รับผิดชอบเป็นหน้าที่ของไมล์หนึ่งที่จะต้องกลับไปจัดการวันนี้ที่ชุมชนได้มีจัดการโหวตระหว่างบริษัทของไมล์กับบริษัทคู่แข่งว่าใครจะได้งานไปไมล์แอบไปที่งานโดยที่พยายามไม่ให้คนในบริษัทเห็นเขาเขาได้แต่สงสัยว่าไอ้ไมล์สองมันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนทำแบบนี้ชีวิตของพวกเราได้พังกันพอดีก่อนที่ชาวบ้านจะทำการโหวตเขาพยายามโทรหาไมล์สองเท่าไหร่มันก็ไม่รับไมล์หนึ่งไม่มีทางเลือกจึงต้องแก้ไขสถานการณ์นี้ด้วยตัวของเขาเองเขาคิดว่าถ้าเขาเป็นไอ้ไมล์สองเขาจะทำยังไงและในที่สุดเขาก็คิดแผนการดีๆออกไมล์หนึ่งตีเนียนไปคุยกับชาวสวนชาวไร่และเล่ามุกตลกที่เขาจำมาจากในหนังสือพยายามเกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านนั้นโหวตให้บริษัทของเขาในที่สุดแผนการของเขาก็สำเร็จชาวบ้านโหวตให้บริษัทของเขาได้รับสัมปทานไปเช้าวันต่อมาไมล์ก็ได้รับโทรศัพท์จากที่ทำงานเขาจึงได้รู้ว่าไอ้ไมล์สองมันไม่ไปทำงานเป็นอาทิตย์แล้วไมล์หนึ่งจึงรีบแต่งตัวกำลังรีบร้อนจะไปออฟฟิศเปิดประตูมาที่หน้าบ้านก็ได้เจอกับกล่องไม้ใบใหญ่เขายกมาที่โรงรถและได้เปิดลังนั้นออกและได้เห็นว่ามันเป็นเนื้อหมูอย่างดีที่ลูกค้าส่งมาให้เป็นของขวัญที่ทำให้บริษัทของลูกค้าได้สัมปทานตอนนั้นเองไมล์กำลังจะขึ้นรถขับไปที่บริษัทแต่ตอนนั้นเขามองกระจกหลังไปก็เห็นไอ้ไมล์สองเขาลงจากรถและตอนนั้นก็มีใครมากุมหัวจับตัวเขาไปจากนั้นหนังก็ย้อนกลับไปตอนที่ไอ้ไมล์สองมานัดเจอกับเคสและเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเคสไม่ได้ขายโต๊ะตัวสำคัญของเธอไปแต่เธอยกมันมาไว้ที่บ้านของไมล์สองเคสไปทำงานในเมืองและได้ชวนไอ้ไมล์สองไปด้วยและนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่ไอ้ไมล์สองมันทิ้งงานไปทั้งสองคนไปนอนอยู่ด้วยกันที่โรงแรมในเมืองและไมล์สองก็ได้มีอะไรกับเคสอย่างเร่าร้อนในใจลึกๆของเคสนั้นเธอก็ยังรู้สึกผิดถึงแม้ไอ้ไมล์สองมันจะ take care ดูแลเธอดีแค่ไหนเอาอาหารมาเสิร์ฟเธอที่เตียงในตอนเช้าชวนเธอไปวิ่งออกกำลังกายตกดึกก็มานั่ง drink และชวนเธอเต้นรำแต่สุดท้ายเคสก็ยังรู้สึกว่านี่ไม่ใช่สามีของเธอทุกอย่างที่ไมล์สองทำนั้นมันดีเกินไปใส่ใจเธอเกินไปรักเธอเกินไปจนเธอรู้สึกแปลกเคสจึงบอกไมล์สองว่าเธอทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอกหักครั้งแรกคืนนั้นไอ้ไมล์สองจึงไปนั่งกินเหล้าที่บาร์และที่นั่นมันก็ได้เจอกับไอ้แดนแดนที่หมั่นไส้มาอยู่แล้วกูเป็นคนแนะนำมึงให้ไปสปาแท้ๆสุดท้ายทำดีเกินจนกูโดนหัวหน้าไล่ออกจากงานไมล์สองก็บอกไอ้แดนว่ามึงไม่รู้หรอกมึงพูดอยู่กับใครไอ้แดนก็บอกปากดีมึงเจอกูตัวตัวข้างนอกไหมล่ะแดนก็เดินนำออกไปตั้งท่าจะรอซัดกับไมล์แต่พอไมล์เดินออกมาเขาก็บอกให้ไอ้แดนขึ้นรถมาเขาจะพาไปดูอะไรเขาพาไอ้ห่าแดนนั่งรถเข้าไปในป่าช้าและสั่งให้มันขุดหลุมศพที่อยู่ที่นั่นขุดไปขุดมาสุดท้ายไอ้แดนก็ไปเจอศพของตัวเองมันก็งงว่านี่มันคืออะไรไมล์สองก็เลยอธิบายให้ไอ้แดนฟังว่าสปาแห่งนั้นไม่ใช่สปาอัปเกรด ดี เอ็น เอ แต่จริงๆแล้วพวกเขาทำการโคลนนิ่งตัวของเราร่างเดิมก็จะถูกฆ่าและมาฝังอยู่ที่นี่ไมล์สองก็บอกว่ามีแต่เคสของมันเท่านั้นที่ร่างเดิมนั้นไม่ยอมตายไอ้แดนจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วทั้งคู่ไม่ใช่ฝาแฝดและไมล์สองคนนี้ก็เป็นร่างโคลนนิ่งต่อมาด้วยการเศร้าและอกหักของไมล์สองเขาจึงคิดที่จะไปจัดการกับไมล์หนึ่งแต่พอไมล์สองไปถึงบ้านเขาก็ได้เห็นว่ามีกลุ่มคนมาจับตัวไมล์หนึ่งไปไมล์สองจึงไม่ต้องลงมือเองเขาเข้ามาในบ้านเพื่อจะโกหกเคสว่าเขานี่แหละคือไมล์หนึ่งทางด้านไมล์หนึ่งที่ถูกจับตัวไป กลุ่มคนที่จับตัวเข้ามาก็ไม่ใช่ผู้ร้ายแต่อย่างใดแต่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กำลังสืบสวนเรื่องสปาเถื่อนไมล์หนึ่งก็พยายามบอกว่าเขานี่แหละเป็นไมล์ตัวจริงไม่ใช่ของเก๊เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อและจับเขาเข้าเครื่องจับเท็จแต่ปรากฏว่าเครื่องก็เจ๊งกระบงใช้บ่ได้สุดท้ายพ่อหนุ่มไมล์จึงถูกขังอยู่ที่นี่เขาไม่มีอะไรกินจึงต้องขโมยกินนมแม่ที่ถูกแช่อยู่ในตู้เย็นสุดท้ายเจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่งก็มาเปิดประตูและเห็นว่ามันแดกนมลูกกูหมดแล้วไมล์หนึ่งเดินหนีขึ้นไปและพยายามเดินเนียนออกจากตึกเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นเขาแล้วก็บอกมึงไม่ต้องเนียนก็ได้ตอนนี้หน่วยเราถูกตัดงบเรื่องคดีของนายเอาเป็นว่าเลิกกันไอ้ไมล์ก็งงแล้วมึงจับกูไว้ทำไมวะเนี่ยไมล์รีบนั่งแท็กซี่กลับไปที่บ้านพอเปิดประตูบ้านเข้าไปเขาก็เห็นเคสนั่งรออยู่แล้วดูเหมือนว่าสาวเคสรู้สึกผิดและกำลังอยากจะขอโทษเขาแต่ไมล์กลับขอโทษเธอซะก่อนเรื่องที่ผ่านมาเขาสนใจแต่ตัวเองและปล่อยปละละเลยชีวิตคู่ของเราจากนั้นไมล์ก็ชวนเธอเต้นเพื่อรำลึกถึงวันวานหวานๆในอดีตเต้นไปเต้นมาขณะที่ไมล์กำลังมีความสุขเคสก็รู้ตัวดีอยู่แก่ใจสิ่งที่เธอไปทำผิดมาตอนนั้นเคสก็ได้ยอมรับผิดกับไมล์ว่าตลอดเวลาที่เธอไปทำงานในเมืองเธอไปอยู่กับไมล์สองร่างโคลนนิ่งของเขามาเธอรู้สึกผิดต่อเขาและอยากจะขอโทษไมล์หนึ่งได้ยินดังนั้นก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้าเขารีบไปหยิบขวานและขับรถพุ่งตรงไปที่บ้านของไมล์สองไมล์หนึ่งโทรไปหาไมล์สองบอกว่ามึงอึบเมียกูเหรอมึงรออยู่นั่นแหละอย่าไปไหนนะเดี๋ยวกูจะไปเอาเลือดหัวมึงออกพอไปถึงเขารีบวิ่งพุ่งตรงไปที่ห้องของไมล์สองเปิดประตูเข้าไปก็ได้เห็นโต๊ะไม้ตัวเก่าของเขาและก็มีปืนอยู่กระบอกหนึ่งวางอยู่บนนั้นไมล์หนึ่งหยิบปืนกระบอกนั้นและหันกลับไปยกปืนขึ้นเล็งไปที่ไมล์สองแต่ตอนนั้นอยู่ดีๆหนังก็ตัดย้อนกลับมาหลังจากที่ไมล์สองแอบเข้ามาในบ้านเขาไปเปลี่ยนชุดและปลอมตัวเป็นไมล์หนึ่งนอนรอเคสหลับไปอยู่บนห้องนอนเขาตื่นมาเพราะได้ยินเสียงคนเข้ามาในบ้านและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดระหว่างเคสกับไมล์หนึ่งทำให้ไมล์สองเสียใจเพราะรู้ว่ายังไงเขาก็สู้ไมล์หนึ่งไม่ได้ไมล์สองแอบออกจากบ้านและขับรถกลับไปที่คอนโดของเขาตอนนั้นเองเขากำลังคิดที่จะฆ่าตัวตายแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ไมล์หนึ่งโทรมาพอดีเขาคิดว่าก็ดีเหมือนกันโดนตัวเองฆ่าจึงวางปืนไว้บนหลังตู้รอให้ไมล์หนึ่งมาเป็นคนยิงเมื่อถึงตอนนี้ไมล์หนึ่งเล็งปืนไปที่ไมล์สองไมล์สองก็ท้าเขาบอกให้ยิงมาเลยแต่สุดท้ายไมล์หนึ่งก็ไม่กล้ายิงไมล์สองหงุดหงิดบอกมึงทำอะไรสำเร็จบ้างเนี่ยชีวิตไมล์หนึ่งโมโหก็เลยพุ่งตรงเข้าไปต่อยกับไมล์สองทั้งคู่ต่อยกันไปมาจนเหนื่อยและเผลอถอยหลังไปชนโต๊ะตัวเดิมกันทั้งคู่ไมล์หนึ่งโมโหเลยใช้ขวานจามไปที่โต๊ะตัวนั้นจนพังและยื่นขวานให้ไมล์สองทำลายโต๊ะตัวนั้นด้วยโต๊ะตัวนี้คงเหมือนอดีตที่คอยกดดันทั้งคู่ตลอดมาไมล์หนึ่งบอกไมล์สองว่าฉันแค่อยากให้แกหายไปจากชีวิตไมล์สองก็เลยเอาหมอนตีหน้ามันท้าบอกว่ามึงทำได้ก็ลองดูสุดท้ายไมล์หนึ่งโมโหใช้หมอนกดหน้าไมล์สองจนขาดอากาศหายใจกว่าเขาจะรู้สึกตัวก็สายไปแล้วไมล์สองหยุดหายใจไปซะแล้วเขารู้สึกผิดพยายามตบหน้าไมล์สองและปลุกให้ตื่นไมล์หนึ่งไม่มีทางเลือกจึงต้องผายปอดและปั๊มหัวใจสุดท้ายไมล์สองก็ฟื้นขึ้นมาทั้งคู่นอนหมดแรงด้วยกันอยู่ที่พื้นไมล์สองก็ได้บอกความรู้สึกของเขา ว่าทั้งหมดที่ชีวิตเขามีนั้นก็แค่ความทรงจำไม่มีเรื่องไหนเลยที่เคยเกิดขึ้นจริงเขาร้องไห้และบอกว่าฉันแค่อยากจะมีชีวิตเหมือนนายสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ขอโทษกันและก็ได้กอดกันตอนนั้นเองเคทก็ตามมาถึงบ้านของไมล์สองเธอก็เห็นสภาพห้องนั้นเละเทะตุ้มเป๊ะเคทบอกว่าก่อนที่พวกคุณจะไปทะเลาะกันฆ่ากันตายก็ได้โปรดฟังฉันก่อนฉันขอโทษสำหรับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นฉันโกหกคุณและฉันโกหกชีวิตคู่ของเราแม้ที่ผ่านมาเรื่องราวต่างๆอาจจะดูสับสนแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าสามีของฉันก็มีแต่คุณคนเดียวไมล์ไมล์สองได้ยินดังนั้นเขาจึงบอกว่าเขาจะไปให้ไกลจากที่นี่แต่เคทก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครต้องไปไหนทั้งนั้นเพราะว่าตอนนี้นั้นเธอท้องแล้วและเธอก็ไม่มีทางรู้ได้ว่าลูกนี้เป็นลูกของใครเพราะว่าทั้งไมล์หนึ่งและไมล์สองก็มี ดี เอ็น เอ เดียวกันเมื่อทั้งสองคนได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากในที่สุดชีวิตครอบครัวของพวกเขาก็จะสมบูรณ์สักทีทั้งสองคนลืมความขัดแย้งต่างๆไปและเข้าไปกอดกันสามคนสามีภรรยาและดูเหมือนว่าเรื่องราวก็จะจบลงอย่าง happy ending ทั้งสามคนก็คงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์เรื่อง Living with Yourself เพื่อนๆคิดยังไงกับตอนจบแบบนี้ถูกใจหรือไม่ถูกใจตรงไหนก็พิมพ์มาเมาส์กันได้และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ชุด Living with Yourself ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดสอง คะแนนปีหน้าอยากดูหนังหรือซีรีส์เรื่องไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne kya re kanta tani hame tami kare kai aro ne hang pu mi san do mi ho sa dao ri kan da do mi ho mi ho mi he sa tang mi kang sa tao ro hao mi rang re ke ta tang ro ha ka rang me ta ye tao sa ba ke ta te ro ka me ka te ka ta ra ka.